สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันวรัญญา มอโท ในรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งจะผ่านมาฟัง ขอแจ้งเวลาออกอากาศให้ทราบกันอีกครั้งค่ะ รายการของเราออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที และคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง NURADIO ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันเลือกนำข้อมูลที่น่าสนใจของแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าแบรนด์นี้มาจากประเทศสเปน แบรนด์ที่ดิฉันจะพูดถึงนั้นก็คือ Zara นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากจะเล่าให้ฟังถึงประวัติที่มาที่ไปของแบรนด์นี้กันค่ะ ในปีคริสตศักราช 1975 คุณอามันซิโอ ออร์เตกา ผู้ก่อตั้งบริษัท อินดิเต็กซ์ ได้เปิดร้าน Zara แห่งแรกในจังหวัดลาโกรุญญา ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศสเปน ส่วนโรงงานตั้งอยู่ใกล้กับเมืองอาร์เตอิโค จังหวัดลาโกรุญญา ประเทศสเปน ซึ่งสินค้าที่เขาขายก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งผู้หญิง ผู้ชาย และเด็ก แรกเริ่มเดิมที คุณออร์เตกาตั้งชื่อร้านเสื้อผ้าของเขาว่า ซอร์บา หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์คลาสสิกเรื่อง ซอร์บาเอลเกรโก แต่ทว่าเมื่อรู้ว่ามีบาร์ที่มีชื่อเดียวกันไปแล้ว ซึ่งตั้งอยู่ถัดลงไป2ถนน เขาจึงได้จัดเรียงตัวอักษรที่หล่อขึ้นใหม่ เพื่อให้ได้ป้ายที่เขียนคำว่า Zara ซึ่งก็คือชื่อแบรนด์ที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ คุณผู้ฟังคะ ที่มาของความสำเร็จที่คาดไม่ถึงนี้ มาจากการที่ Zara เป็นร้านแรกที่วางขายสินค้าที่คล้ายกับสินค้าแฟชั่นยอดนิยมและระดับไฮเอนด์แต่มีราคาต่ำ จนกระทั่งสามารถยึดครองผลประกอบการในตลาดแฟชั่นได้ และแบรนด์ Zara ก็เริ่มขยายไปทั่วประเทศสเปน ซึ่งคุณอามันซิโอ ออร์เตกาได้เปลี่ยนห่วงโซ่การผลิตเสื้อผ้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบและการผลิตสินค้าออกจำหน่าย เพื่อสามารถตอบสนองต่อกระแสนิยมใหม่ๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า Instant Fashion เป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนคอลเลกชันของ Zara ทุกสัปดาห์ แทนที่จะเปลี่ยนเป็นทุกๆ 3 เดือน เหมือนที่ผู้ค้าปลีกรายอื่นมักทำ ซึ่งทำให้ชิ้นงานเกิดความหลากหลายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเชิญชวนให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าจำนวนมากขึ้น มากขึ้น ในระยะเวลาอันสั้น การพัฒนาของ Zara ยังรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และเน้นการออกแบบโดยกลุ่มนักออกแบบมากกว่าเน้นไปที่ตัวนักออกแบบเพียงบุคคลเดียว ฟังดูแล้วก็ยิ่งทำให้เราขจัดข้อสงสัยว่าทำไม Zara ถึงเป็นแบรนด์ที่ถูกใจบรรดาผู้ที่ชื่นชอบแฟชั่นไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ในปี 1985 ได้มีการก่อตั้งกลุ่ม Inditex ขึ้น ซึ่งรวมเอากิจการทั้งหมดของบริษัทเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีการกระจายงานให้กับซัพพลายเออร์และแรงงานจากภายนอก และในปี 1988 Zara ได้เปิดร้านค้าในต่างประเทศแห่งแรกที่เมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกส 1 ปีหลังจากนั้น Zara ก็เข้าสู่ตลาดแฟชั่นสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส คราวนี้เรามาดูกันที่กลยุทธ์การขยายธุรกิจของ Zara กันบ้างค่ะ Zara ได้คัดเลือกเมืองที่จะเปิดร้านค้าอย่างรอบคอบทีเดียว โดยในช่วงยุค 90 Zara ได้ขยายสาขาไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ทางด้านปาโบล อิสลา CEO ของกลุ่มบริษัท Inditex ยังคงดำเนินงานภายใต้กลยุทธ์ การรักษามาตรฐานให้อยู่ในระดับสากล และมีการเปิดสาขาใหม่อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการจริง หรือแพลตฟอร์มการขยายสินค้าออนไลน์ด้วย ในปี 2015 มีการเปิดร้าน Zara ใหม่ถึง 77 สาขาด้วยกัน ปัจจุบัน Zara มีสาขาถึง 2,162 แห่งใน 88 ประเทศค่ะคุณผู้ฟัง และในปี 2017 Zara ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบรนด์สเปนที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งน้อยคนจะทราบก็คือว่า คุณอามันซิโอ ออร์เตกาผู้นี้ เคยก้าวขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของการจัดอันดับมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกค่ะ คราวนี้ดิฉันอยากจะเล่าเพิ่มเติมถึง Inditex ให้ทราบกันบ้างค่ะ Inditex เป็นเครือบริษัทข้ามชาติสัญชาติสเปนในธุรกิจเสื้อผ้า มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองอาร์เตคิโอ แคว้นกาลิเซีย ประเทศสเปน ซึ่งคำว่า Inditex นี้ย่อมาจากชื่อเต็มในภาษาสเปนว่า Industria de Diseño Textil แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า อุตสาหกรรมสิ่งทอนั่นเองค่ะ Inditex มีแบรนด์เสื้อผ้าในเครือมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Zara Massimo Dutti Bershka Oysho Pull&Bear Stradivarius และ Uterqüe ซึ่งแบรนด์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีสาขารวมกันมากถึง 7,200 สาขา ใน 93 ประเทศทั่วโลก ส่วนใหญ่มี Inditex เป็นเจ้าของโดยตรง ยกเว้นในบางประเทศที่ไม่อนุญาตให้ต่างชาติเป็นเจ้าของ จะเป็นร้านแบบแฟรนไชส์แทน รูปแบบธุรกิจของบริษัทมีเอกลักษณ์ชัดเจน ไม่เน้นการผลิตจำนวนมากในแต่ละฤดูกาล แต่จะผลิตจำนวนน้อย และนำเสียงตอบรับจากลูกค้ามาใช้ในการปรับปรุงการผลิตสินค้าใหม่ในทุกสัปดาห์ค่ะ สินค้าใหม่จะถูกผลิตและนำออกขายภายในเวลาเพียง 5 วันเท่านั้น และ60%ของการผลิตทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงงานในท้องถิ่น เพื่อลดระยะเวลาการจัดส่ง สำหรับแบรนด์ Zara ที่ดิฉันได้เล่าไปก่อนหน้านั้น ระยะเวลานับจากการออกแบบไปจนถึงการผลิตและออกจำหน่าย อาจใช้เวลารวมเพียง 15 วันเท่านั้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อพูดถึงแบรนด์ Zara กันไปแล้ว ดิฉันก็ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์คู่แข่งกันหน่อยนะคะ ซึ่งแบรนด์คู่แข่งที่ว่านี้มีชื่อว่า Mango ที่แม้จะเล็กกว่า Zara 5 เท่า แต่ก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการจดจำว่ามีต้นกำเนิดในสเปน ก่อตั้งโดยสองพี่น้องตระกูล อิซัก อันดิก เอร์ไม โดยเริ่มธุรกิจเล็กๆน้อยๆ คือการนำเสื้อยืดที่ซื้อจากที่ต่างๆ เช่น อินเดีย และเอเชีย มาขายต่อให้เพื่อนๆ โดยบวกราคาขึ้นเท่าตัว จากนั้นก็เช่าแผงในตลาด ขายเป็นเรื่องเป็นราว ไม่นานก็อัพไปอีกเลเวลหนึ่ง คือนำเข้าเสื้อผ้าสตรี เพื่อนำไปขึ้นชั้นในห้างสรรพสินค้า ในปี 1984 อีซักตัดสินใจสร้างแบรนด์ของตัวเอง โดยเปิดร้านชื่อ มังโก เป็นร้านแรกที่บาร์เซโลนา เหตุที่ใช้ชื่อมังโก เพราะเป็นผลไม้เมืองร้อนที่เขาเพิ่งรู้จัก และได้ลิ้มรสครั้งแรกเมื่อคราวไปเที่ยวฟิลิปปินส์ อีกเหตุผลหนึ่งที่ใช้ชื่อนี้คือคำว่ามังโก ไม่ว่าเขียนเป็นภาษาใดจะสะกดเหมือนกันหมด คอนเซปต์ของร้านคือ จำหน่ายเสื้อผ้าของสาววัยทำงานที่อาศัยอยู่ในเมือง เป็นเสื้อผ้าออกแบบเองตามกระแสแฟชั่น ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญ คุณภาพดีและราคาสมเหตุสมผล และปัจจุบันนี้นะคะ มังโก้มีช็อปเกือบ 2,800 แห่งใน 109 ประเทศทั่วโลกค่ะ นอกจากนั้นมีพนักงานในสังกัดรวมกันถึง 12,200 คน 80% เป็นพนักงานผู้หญิง อายุเฉลี่ย 30 ปีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ หวังว่าเนื้อหาสาระที่ดิฉันนำมาฝากกัน จะถูกใจแฟชั่นนิสต้าเมืองไทยกันบ้างนะคะ และเวลาของรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันครั้งหน้ายังคงเอาใจสายแฟชั่นอยู่ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามกันนะคะ พบกับรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ มหาวิทยาลัยนเรศวร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ